ปังต่อ สิบหก กรกฎาคม ปี สองห้าหกห้า ชุดกันเลขดัง แอดปิยแผน อัดเลย แอดนัน ฝันเป็นจริง แมวแมว รับเฉพาะวงใน คนไทยบ้านของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่กับแอดมินแม่เหมยนะคะ สมาชิกช่องแม่แม่พี่ๆทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็เช่นเคยนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินช่อง เราจะได้มีโชคลาภร่วมกันนะคะ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลทางช่อง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ถ้าเลขชนก็อัดไปเลยนะคะ <laughs> ทุกคนเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ชุดแรกนะคะก็จะเป็นชุดกันเลขดังนะคะ ที่แอดปิยแผนให้มานะคะ ทุกคนก็ให้มาหางเดียวจริงๆนะคะ ที่โพสต์ลงให้บนหน้า เฟซบุ๊ก นะคะ ก็เป็นเลขสองศูนย์นะคะทุกคนคือเลขสองศูนย์นะคะ ก็ไปหาไว้กันนะคะ นานๆก็จะให้หน้าเฟซทีนะคะทุกคน ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็นแนวทางนะคะหวยไทยแมวแมวนะคะทุกคนก็ผลงานดีเช่นเดียวกันนะคะ ก็มาฟังกันเลยค่ะ ชุดสองตัว ห้าศูนย์ แปดห้า หนึ่งห้า ห้าสาม เก้าห้า นะคะ ก็ให้วิ่งรูดที่ห้านะคะทุกคน ถ้าใครงบน้อยนะคะ ก็เล่นแค่ชุดนี้ไปเลยนะคะทุกคนดังทุกตัวนะคะในใบนี้นะคะทุกคนขอให้เฮงๆนะคะ ไปกันต่อนะคะที่เลขลับเฉพาะวงในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ก็ให้มาสี่คู่บนล่างนะคะ ก็คือ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด นะคะ อีกครั้งนะคะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด นะคะ ก็เลขลับเฉพาะวงในนะคะถ้าใครงบน้อยลงมาอีกนะคะ ก็จัดใบนี้นะคะทุกคน ตัวเลขก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด ก็ดังนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แนวทางคนไทยบ้านนะคะ ใบนี้ก็เป็นของแท้นะคะ พิจารณามาแล้วนะคะทุกคนฟังตัวเลขกันเลยค่ะ ชุดสามตัวตรง เจ็ดสองห้า แปดสองเจ็ด ชุดตัวตัดสองตัว สองห้า สองเจ็ด เจ็ดแปด สองแปด และหนึ่งแปดนะคะ ก็ไปชนที่เลขลับอีกเช่นเคยนะคะทุกคน หนึ่งแปด และเจ็ดแปดนะคะ ผลงานของคนไทยบ้านนะคะก็เดินดีเช่นเดียวกันนะคะ ก็แน่นอนนะคะทุกคนทุกอาจารย์ทุกสำนักยังไงก็ต้องมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะ ไปกันต่อที่ฝันเป็นจริงนะคะทุกคน ชุดสามตัวเลยนะคะ เจ็ดสองแปด ชุดสองตัวตัด สองเจ็ด สองแปด แปดเจ็ดนะคะ เขาก็เขียนไว้ว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ฝันเป็นจริงนี่ตัวเลขน้อยมากเลยนะคะทุกคน ก็เป็นที่มาของคำว่าสามตัวตรงหางเดียวแข่นๆนะคะทุกคน ถ้ามาก็ตรงเป๊ะเลยนะคะ เป๊ะเลยนะคะทุกคน แต่ก็ดังนะคะเลขนี้ดังตั้งแต่ หลังหวยออกแล้วนะคะทุกคนเลขสองเจ็ดนะคะ ถ้าใครยังจะพอซื้อได้ก็ไปหาซื้อไว้นะคะ แนวทางต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอดนันชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นล่างนะคะนำมาฝากให้นะคะ ไปชมตัวเลขกันค่ะ เต็งโต๊ดยี่สิบชุด ชุดเน้น ชุดรอง ก็มาดูที่ชุดเน้นกันก่อนเลย หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์หก สองศูนย์สาม สองศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดหก สองเจ็ดสาม สองเจ็ดหก หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดหก สองแปดสาม สองแปดหก และชุดรอง หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่หก หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าหก สองสี่สาม สองสี่หก สองห้าสาม สองห้าหก ชุดเน้นๆนะคะ ที่แต้มเมจิสีเหลืองนะคะทุกคน ชุดเน้น สองศูนย์สาม สองศูนย์หก หนึ่งแปดหก สองแปดสาม และสองแปดหก ต่อไปเป็นคู่โต๊ดชุดล่างนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก เจ็ดสาม เจ็ดหก ห้าสาม ห้าหก แปดสาม และแปดหกนะคะ ที่เน้นๆก็คือ ศูนย์หก และแปดหกนะคะ ก็สรุปล่าง ศูนย์หก สองหก ศูนย์สาม และสองสาม นะคะ แนวทางของเราก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามอาจารย์ท่านอื่นๆในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ